ตัวล่มเลยครับ สวยเลย
กินตัวอ่อนด้วยกัน ส่องไฟส่องไฟโจ อ๋อตอนนี้กำลังแวะปั๊ม
ทำอะไรครับแม่ปั๊ม
กดตังค์ไม่มีตังค์
แล้วเราจะไปไหนกันเนี่ย
ไปนครนายกเพื่อไปหาดูไก่ ไก่เขาบอกว่าไก่มันเยอะ
เรียบร้อยครับเสือเรียบร้อยแล้วมือทำกับข้าวผม ไปซะแล้วพักผ่อน ยังไม่ถึงที่หมายในการที่เราจะไปล่า นี่เสืออีกคนครับนี่เสือเป็กนี่มือล่ามือล่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับคืนนี้ว่าเรา จะได้อะไรในการมาล่าในวันนี้
มีแน่นอนกูพกอาวุธหนักไว้ด้วยวันนี้
ก็ ก่อนจะล่าวันนี้ขอเอาแรงก่อน นอนเอาแรงก่อนนะครับ นอนสลบ ในพานกำลังเดินล่าครับ กำลังเดินหาครับ ไม่เจอครับ
เดี๋ยวออกไปซื้อของก่อนนะเข้ามาขับเบาๆนะเดี๋ยวดูข้างๆนี่กัน
อ๋อ นี่เราจะมาหาผึ้ง โดยพานชัดนะครับเขาได้เจอผึ้งแล้ว พานครับ ผึ้งอะไรครับพาน
มันเป็นผึ้งมิมครับช่วงนี้น้ำหวานดี
อ๋ออันไหนครับไหนครับอยู่ไหนครับ
เนี่ยครับ
อ๋ออยู่นี่ครับผึ้ง ล่าเลยนะครับ นายพานจะเอาผึ้งแล้วนะครับจะได้น้ำหวานไหม โอ้ ตอนนี้มันกำลัง ออกมาเต็มเลย
ย่าสุ่มไปเลย
เจอแล้วครับเจอแล้วครับ หนีแล้วครับ
เอาจับคนไว้หน่อยโจจับคนไว้
เจอได้ผึ้งเต็มแล้วครับ ได้แล้วครับโอ้บินกันเต็มเลยครับ ได้แล้วครับได้แล้วครับโอ้โห เป็นไร เป็นไรครับท่าน โอ้ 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 สุดยอดสุดยอด แน่นอนแน่นอน นี่พาหรือหมอปลาครับเนี่ย โอ้มีน้ำหวานไหมครับ
น้ำหวานดีครับผม
อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
ผึ้งมิมครับผม
ไหนไหนนะครับดูเลยครับ โอ
น้ำหวานไม่ค่อยเย้อะนะครับกินตัวอ่อนด้วยหวานไม่ค่อยดี
สวยเลย สวยงามสวยงามสุดยอดครับมาหาหนูแต่เสือกได้ผึ้ง ผมต้องงงใจจริงๆ
งงทุกคนเหรอครับ
วันนี้นะครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนแนวกันบ้างครับ ว่าจะทำอะไรเดี๋ยวรอดูโปรโจครับ วันนี้มาทำอะไรกันครับผม
ผมจะมาหาหนูครับเปลี่ยนแนวจากการตกปลามาหาหนู
หาหนู จะใช้อุปกรณ์อะไรบ้างให้คนดูเขาดูหน่อย
ตอนเราก็จะมี
แนะนำหน่อยครับ
เป็นกับเหล็กครับ
ไม่ใช่กับดักอ่ะ
กับดักครับแต่เป็นกับดักเหล็ก
แล้วมีแค่นั้นเอาอะไรมาล่อล่ออะไรมัน
เรามีเหยื่อล่อเรามีกับเหล็กแล้วเราก็มีห่วงมาด้วย
เรามีส้ม
นี่ครับหลัก
อ๋อนี่ทำเองมั้งครับทำเอง
ห่วงดีทำเองครับผม
ภูมิปัญญาเลยใช่ไหมครับ
ภูมิปัญญาของเราครับเนี่ยกับเหล็กเราใช้ขี้ใต้ข้าวโพด
อันนี้ทำแบบชาวบ้านหรือชาวแก๊งแนวชาวแก๊งนะ
เป็นหลักครับ ชาวแก๊งครับชาวแก๊ง
ดูนะครับว่าผลงานเราจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้อง
เดี๋ยวเราไปดูตอนวิธีการดักเอานะครับผมเราจะดักให้ดูแล้วเราก็มาดูผลงานเรากัน ของซิ่ง
ของซิ่ง
ของดีของดี เราดักเราก็ดักตามทาง
นี่คือวิธีการดักนะครับ
โอ้แต่ดินแข็งมากเลย
วันนี้เรามาผิดที่หรือเปล่าครับ ทุกที่เรามาจะเจอดินแข็งนะครับ
นี่คือการ ปักห่วงนะครับ
ไม่ลงอ่ะ
ปักไม่ลงนะ ดินมันแข็ง การดักหนูครับ หาทางหนูกันอยู่นะครับ อันนี้เราใช้อะไรครับ
กับเหล็กครับกับเหล็ก
ขอดูหน่อย หลังหักอะ
เหยื่อของเราก็เป็นข้าวโพด
เหยื่อเราเป็นข้าวโพดนะครับ
แล้วเราต้องมีหัวเชื้อด้วย
หนูดีใจได้กินข้าวโพด อันนี้คือ
แล้วก็มีหัวเชื้อนิดนึงดีดจึ๊บจึ๊บจึ๊บ
หัวเชื้อ นี่วิธีคือการใช้กับเหล็ก
ก็จะวางตรงที่หนู
หารอยหนู
เดินหากิน
ตอนนี้เราจะมาหาอาจารย์เป็กนะครับ ลูกศิษย์โจ วันนี้ครับมาเดี๋ยวจะมาก้าวยอดให้
<laughs> ระหว่างรอ
วางง่ายๆนะครับ แล้วก็เอามือไปแตะที่ข้าวโพด
นี่ครับวางเสร็จปุ๊บแล้วก็ผูกครับ
อาหาผู
ผลงานแล้วนะครับ
เสร็จไปแล้วหนึ่งไม้
เดี๋ยวเรามาดู ตอนกู้ทีครับ เราจะได้ไม่ได้
อันนี้ก็บรรยากาศท้องทุ่งนะครับ ที่เรามาพักกันในก็ที่ของคุณลุงเขานะครับ เราก็มาพัก
เขาเลี้ยงกระทิง
คุณลุงก็อนุญาตหมดเลย
เขาเลี้ยงกระทิงด้วย
อันนี้ก็เป็นวัวที่เขาเลี้ยงไว้นะครับดูบรรยากาศรอบๆนะครับผม อันนี้ก็เมนูอาจจะเป็นแบบต้องลุงนาก็จะเป็นแบบแนวอีสานเลยนะครับตรงนี้ทำอะไรครับเมนูนี้อะไรบ้างฮะ
ตำครับ
ตำบะคุง
ตำผักคุงคือตำส้มตำ
ตำบะคุงตำบะคุง ตำบะคุงเฮิม
นี่ครับทีมงานเราก็ไปดักหนูอยู่ทางทุ่งนู้นนะครับ อันนี้ทีม อะไรโภชนาการใช่ไหมครับ
ทีมนอนครับทีมนอน
ทีมนอน
กองเสบียงกองเสบียง
ดูครับ ดิบๆแค่ไหนครับ ดูกลางไม่มี tarp ไม่มี flysheet อะไรทั้งนั้นนี่ครับวิธีการนึ่งข้าวอุ้ยสวยสวย ข้าวก็เข้าที่นี่นะครับ
โอ้
ขอคุณลุงเข้ามาเมื่อกี้คุณลุงก็ให้มา
ร้อนๆครับ
ข้าวแบบนี่ก็ปลูกเอง ยอดครับ ดิบๆเลยฮะ บรรยากาศนะครับ360มีโยนไหมวะ
ไม่โยนเหลือไม่โยนหรอก ได้แล้ว
ดิบๆนะครับ เดี๋ยวจะมียามค่ำคืนอีกทีนะครับ อันนี้ก็ทีมงานเรากำลังไปหาหนูอยู่นะฮะ
ตีไปไหนวะพี่
เอาละครับ นี่คือเชฟแจ็ค ครับเท่า ใช้เรียบร้อยครับ โอ้โห ไข่เจียว
เอาจานนี่มานี่พี่
น่ากินมากเลยทำนะครับ
พอตกเย็นมาพูดเห็นไหมก็เริ่ม
เจียวรอบตีไข่
ดี
เชฟครับเชฟเตอร์ทำอะไรครับเชฟเตอร์
ทำบะฮุ่งเฮิม
มาคุ้งโอ้
นี่เฮิมนี่ดูนี่ นัว
น้ำปลามาน้ำปลา
นัวๆครับน่ากินมากครับ
มาปรุงมาปรุงมาปรุง
สุดยอดครับ
ดูเราดิบแค่ไหนครับนอนกลางทุ่ง
กลางทุ่งนาเลยนะครับดิบ
ใบกะเพราที่ไหน
เชฟแจ๊คครับจะทำผักกะเพราไว้นะครับผักกะเพรา
เราไม่มีรสปรุงเลย
เอาสุกดิไม่เอาดิบดิ
กะเพราสุดยอดนะครับดูพริกก็รู้แล้วครับว่า ไม่น่าจะเผ็ด
ไม่ลาบเลย
รอชมกะเพรานะครับ กับข้าววันนี้นะครับรังสรรค์ด้วย
เชฟแจ็คเชฟแจ็ค
แจ็คแล้วก็
อันนี้มีเมนู
เชฟวิทย์ครับหันหน้าหน่อยครับ
ว่าไงผม
สุดยอด
สุดบรรยากาศดีมากวันนี้
เราก็มีวันนี้นะ
กะเพราป่า อันนี้หมูไปเอาที่ตลาดแล้วกะเพราเอามาจากบ้านลุงแล้วนี่ข้าวเหนียวลุงเจ้าของที่ก็เอามาให้
อ่อนมาก
ไข่ก็เจ้าของที่เอามาให้แล้วก็ผัดแล้วนี่ก็ไปเก็บที่เขา ลุงที่นี่ใจดีมากครับโซนอันนี้โซนอะไรนะโจอันนี้เรียกโซน
นครนายกครับ
นครนายก อำเภออะไรนะ ปากพลีก็คือ คนแถวนี้มีน้ำใจมากเราไม่รู้จักกันแต่ว่าเขาให้เรามาหาหนูหาอะไรฉากต่อไปก็คือจะเป็นการเก็บกู้หนู
ครับผม
แนวครับแจ็คโจฟิชชิ่งไม่จำเป็นต้องตกปลานะครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ช่องเล็กให้ผมด้วยนะครับ
ตะไคร้ครับ ต้องนั่งอย่างญี่ปุ่นดิวะนั่งอย่างเงี้ย
นี่นั่งอย่างผมเนี่ย
นั่งอย่างเงี้ยโอ้โห เดี๋ยวทำแบบญี่ปุ่นหน่อยมาทำแบบญี่ปุ่นหน่อยอ๋อ
อาริกาโต
อาริกาโตอาริกาโต
โอชิโอชิ
อ้าว
อร่อยกูนึกว่าจะขมไหมไม่ขม
ครับไม่ขม
เออเม็ดกูนึกว่าจะขมไหม
เชื่อ
น้ำเก๊กฮวยลำไยนะลำไยโอ้โหมั่วบ้านงานแล้วโจติดเสีย
เมียไม่มาไม่โคตรดีใจนะเฮีย
ครับด้วยพี่ปีเตอร์รอนพริกเนี่ย
สวัสดีครับเราจะมากู้หนู กันนะครับไปดูว่าเราจะได้สักกี่ตัว
ไปครับติดตามชมกัน
อันแรกครับ ไม่โดนไม่โดนอ้าว อันนี้โดน
อ้าวครับหมายที่สองนะครับ หมายที่สองนะครับ
โดนแล้วครับนี่
โดนแล้วครับนี่นะครับใช้บ่วงนะครับ
ครับ โดนแล้วครับหนึ่งตัว ขออนุญาตปิดชีพนะครับ มากู้หมายที่สองนะครับ
เราไปตามดูกันนะครับหมายที่สอง
บิด
ฮะ หลุดเหรอ
บิด อ้าว เชือกตึงครับเชือกตึง โดนครับ
อ้าว
โดนครับโอ้ย
มาโดนนะครับโดนนะครับ
ตัวเบลอเลยครับโอ้
โดนนะครับ
ย
เป็นไง
ตัวเบลอเลย โอ้โหใหญ่มากตัวนี้
นี่นะครับ
ดูครับ
ดู
ใหญ่ใหญ่จริงครับตัวนี้
นี่ครับดูนะครับ
เบลอเลยยังไม่ตายครับ
ไม่ธรรมดานี่นะครับ
ตัวใหญ่ครับนี่น่าจะเป็น
นี่นะครับ
ตัวผู้นะครับเนี่ย เทียบกับแขนผม เบลอเลยครับ ตัวแล้วครับ เราจะดักไว้อีกเดี๋ยวจะมีตัวอื่นมากินครับ
อันนี้เราใช้สูตรจากไหนครับ
ฉีด หัวเชื้อนิดนึงครับ เราจะดักไว้ที่เดิมครับ
เอาไว้ที่เก่า
โอเคครับ
ไป
ไปดูหมายต่อไปนะครับ มีตัวแล้ว
ดูนะครับอ้าว
ขาวครับ
ดูที่นะครับ
ตายเลย นี่ครับ ตัวเหมือนจะ
ลูกอ่อน
ไม่ แข็งตายแล้ว
ลูกหนูพุก
นี่พี่เอ้า โดนครับ โดน
เอ้าโดนนะครับ
ในกัดในกัดโอ้ย ตัวมันล่ำเลยครับ
ดูฟังเสียงนะครับ ดู
โดนขาครับ โอ้ตัวใหญ่
จะเอายังไงดีครับ ขนาดเซียนยังบอกว่าร้อง
ใหญ่เกินครับใหญ่มากครับขออนุญาตครับ โอ้ตัวใหญ่จัดขอโทษนะครับผมจับไม่ได้ผมกลัว
เซียนยังร้องนะครับโจไม่ตายนะ
โอ้โหตีไม่ตาย ครับ
ใหญ่จัดนะครับ ใหญ่เกิน
ดูนะครับ
ดู
ผมไม่ได้โม้นะครับโอ้โห ดูครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ โอ้โห น่าจะ เกือบโลครับตัวนี้
เฮ้ยแม่งหลอกนี่หว่า
โอ้มันติดขาครับ
ครับดูนะครับ อันนี้น้องแมวนะครับ จะบอกว่าลูกแมวก็ได้นะครับ
น้องแมว
ส่องไฟกูดิส่องไฟ
เห็นหัวว่า
ส่องไฟนี่
หัว
นี่นะครับ
นี่
นี่เอ้ยไม่ใช่หาง
นี่หัว
ขึ้นบน
นู่นหัวไปอยู่นู่น
นี่หัว ไม่โดนไม่โดน
โดนไหม
ไม่โดน
ส่องไว้ส่องไว้ส่องไว้
นี่เห็นป่ะ
นี่หัวนี่ชัดนี่
นี่เห็นหัวไหมเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
นี่ฟูอยู่
เรียบร้อยครับเราเจอ
นี่นะครับ4 รุม 1นะครับ
โดนนะ
เรียบร้อยเป็นดอกไปอยู่
เอาให้อยู่เอาให้อยู่พี่เอาให้อยู่ย้ำหน่อย
ย้ำหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ย้ำหน่อยย้ำหน่อยย้ำหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ยใหญ่ว่ะ
แป๊บนึง
โอ้ยใหญ่
นี่นะครับ
นี่
นายพรานทั้ง3
ของมันต้องมีนะครับตัวนี้ครับของมันต้องมี
นี่นะครับ
อสรพิษครับนี่
สารพิษครับ
นี่นะครับดูนะครับ
นี่ ย้ำ
ส่องไฟส่องไฟโจ
โอ้โหเรียบร้อยแล้วแหละ
เต็มกลางเลย
เรียบร้อย
สัตว์หัวกระบาลเลย
เราต้องเอาครับ
ไหนเดี๋ยวกูรอซ้ำให้
พี่ชาร์จเอาดูให้ดีนะพี่ชาร์จ
เดี๋ยวกูซ้ำให้
มาแล้วครับถ่ายไว้
ห่วงกลางตัวเลย
ดึงออกมา
ไม่ต้องดู
ซ้ำไหม
นี่ดูรอยหลังสติ๊กนี่
นี่ครับดูนะครับ
อันตรายนะครับกลางค่ำกลางคืนการหาหนูนะครับ
แล้วนะครับนี่ครับ นี่นะครับ
โปรดใส่
เป๊ก
นี่
รองเท้าบูทนะครับ
นี่นะครับ
นี่
เพื่อความปลอดภัยครับ
เพื่อความปลอดภัยนะครับอันตราย
นี่ครับดูนะครับ
นี่นะครับอาวุธหนักเรา
นะครับทุกคน ดู
นี่ครับ
ลูกกระสุนครับผม
ด้วยนะครับ
จะว่าของจริงหรือของปลอมดูตรงนี้นะครับ นี่นะครับ
ดักหนูนะครับอันตรายนะครับ
นะครับ
แล้วทางนู้นดูบ่ยังครับ
ครับ
เดี๋ยวก็เดินไปกับไอ้โจนี่
เราไม่ได้โลกสวยนะครับ
เพื่อความปลอดภัยเรา
ผมนี่ ใจสั่นเลยครับผมกลัวมาก
เพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ
เพื่อความปลอดภัยนะครับเราต้องเรียกพวกนะครับอยู่คนเดียวอย่าครับ
มีถุงไหมโจนะ
หันหลังหันมาหันดีๆครับ
นี่ครับ
หัน ได้ไหม
ตัดสูงกว่ากูอีกมันท่อกูเลย
นี่ครับ คนกับงูนะครับ
อันตรายนะครับ
เอาก่อนนะ
นี่นะครับ
ระวังนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวข้ามกลางคืน
ครับ
คืนผลงานรวมครับนี่ครับ
มันยังไม่ตายนะเว้ยเมื่อกี้ดิ้น
ได้หนูมา
ไอ้ป๊อ
งูตัวหนึ่งงูเห่าครับ
ล้อมไปเลย
นี่ครับ โอเวอร์เลยครับดูครับผลงานคืนนี้ครับหนูตัวใหญ่ครับ
มีด มีดไหนมีด
เราคอยดูตอนเช้านะครับว่าจะได้อีกกี่ตัวอันนี้ครับบรรยากาศยามเช้าครับเรากำลังจะไปกู้หนู ว่าจะไปลุ้นนะครับว่าจะได้กี่ตัว ที่ผ่านชัดครับ เมื่อคืนเขา สุดยอดจริงเขากดสัตว์เลื้อยคลานมาตัวหนึง นะครับ เราจะกู้หนูนะครับ อันแรกครับ เข้าไปดูอันแรกว่าโดนไหม อ้าว กลับหายครับ กลับหายครับโดนไหมเอ่ยอ้าว โดนครับเดี๋ยวมาดูนะครับ ครับ ตัวสวยนะครับ
นี่ครับ เรามาดูยามเช้า
หนูรุ่นครับหนูรุ่น หนูรุ่นครับนี่
ตัวนะครับ
เดี๋ยวไปดูหมายสองกันเลยครับ โดนครับ
เฮ้ยโดนนะครับหมายที่สอง
โดนครับ
โดนนะครับ เจอขาจะหักแล้วนะพี่
เดี๋ยว อ้าว อีกหนึ่งตัวครับ
นี่นะครับ หมายสองครับ
ตัวไม่ใหญ่ครับเป็นลูก
เป็นลูก
เราจะไปติดตามต่อครับว่าจะได้กี่ตัวนะครับ
ครับผม ดูว่า
เช้าครับดูพระอาทิตย์ยามเช้าครับขึ้นแล้วครับ โอ้โหผมเดินมาไกลมาก
ประมาณกี่กิโลครับเราไปหาหนู
นี่เดิน ทั้งคืนน่าจะ10 กว่าโลได้นะครับ เขาเผานาหมดแล้ว ที่หามันก็น้อยลงครับ ไม่รู้ว่าจะได้สักกี่ตัว เมื่อคืนได้ไป9 ตัว 10 ตัวได้มั้งครับ เมื่อเช้าตอนเช้ายังไม่รู้ครับ ไปดูกันครับว่าได้กี่ตัว ผ่านไปครับ ดักหนูรอบนี้น้ำหนักน่าจะลด <laughs> เพราะมันไกลเหลือเกินแต่เพื่อ FC เราทำได้ครับ โดนไหมครับ
ไม่โดนเลยครับ
ไม่โดนครับ ไม่โดนข้าวโพดไม่เอาเลย ผลงานตอนเช้าก็จะประมาณนี้นะครับได้ไม่เยอะเท่าที่ควร นะครับเพราะว่านาเขาเผา
เราโดนอะไรกวน
ไปหลายนา
โดนเสือป่ากวนด้วย
แล้วโดนสัตว์สงวนนะครับเสือป่าหรือ แต่ละพื้นที่ที่ไม่เหมือนกันอาจจะว่าเขาเรียกอีเห็น นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ เช้านี้ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่อง Jackjo Fishing นะครับ ก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและ ขอบคุณที่รับชมฝากอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจใน EP หน้าว่าเราจะไปหาที่ไหนก็ ขอบคุณนะครับ